สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม
ตัวสูงอะ เนี่ยมันเป็นหลังตัวสูงจากเลเวล
โอ้ ช่างเก่งทำอะไรรถตู้เนี่ย
เนี่ยเป็น5 รู
แม่ผมอุตส่าห์ไปหาอยู่โอ อบอุ่นใจเชอร์วิส
ตัวใหม่มาเป็น17แล้ว
เสร็จแล้วเขาว่างั้น
17 เก่าสวย
โอ้พี่ตั้งขาสี่ขานี่ทำอะไร
ฮะ
ตั้งขาสี่ขาทำอะไร
สิกขาลาบวชเหรอ
<laughs> สี่ขาลาบวช
เดี๋ยวมึงบอกสี่ขาสี่ขา
สี่ขาสี่ขา
อ๋อสี่ขาโอ้มันมีสามขา
โอ้โหมีสามขาเนาะ
สี่ตัว
เออสามขาสี่ตัวผมพูดผิดนะ <laughs> ครับผม
ดีครับ
พี่เก่งบอกว่าสวยแต่เช้าเลย ตังหายครับ <laughs> หาตังไม่เจอตอนนี้น่ะ
ไม่รู้ไปลงกับหม้อใบไหนก็ไม่รู้
<laughs> พี่บอกให้พี่ตินรีบกลับเมื่อคืนนี้หรือเปล่า พี่พาเด็กมาหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย โทรศัพท์พี่ พี่เก่งบอกตังหายครับ หาตังยังไม่เจอ
ครับ เจอตังค์ผมเหรอ ก็ใส่ น่าจะมันประมาณ3 ลิตรอะทั้งหมดอะ
วันนี้ช่างเก่งก็จะ modify รถตู้ครับ เปลี่ยนเฟืองเกียร์5ครับผม ตอนนี้ก็ตั้ง3ขา ยกล้อหมดแล้ว
90อะโคตรไปไม่ได้
พี่เก่งบอกว่าจะถอดลงครับ ผมก็ซื้อกาแฟมาให้แกแล้วนะเช้า
มีหูฟังร่วงหูฟังร่วงหมดแล้วมั้ง เอาจริงไม่รู้ว่าไปร่วงใส่กระเป๋าหลังร่วงว่าเมื่อวาน หาไม่เจอเนี่ย อ้าวอ๋อ ออกมาวิ่งรถเหรอ
ไม่ครับผมมาวิ่งมาซื้ออะไรนี่นะครับ ตอนนี้ผมว่าจะไปรับงาน
เก็บงานในคันนั้นนะ
ตังพี่เก่งหายครับ
เดี๋ยวรถเก๋งเนี่ยลองทำเสร็จแล้วก็ลองมาวิ่งลองแวะมาดูก่อนก็ได้ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เสร็จอะแล้วก็วิ่งออกมาเช็คดูว่า ลองสตาร์ทดูว่ามันยังวิ่งดีอะไรดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ซื้อน้ำมันเบนซินเติมลองใช้น้ำมันดูด้วย เดี๋ยวผมยังอยู่ยังไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมยังไม่ได้รวมบิลอะไรเลยมีพวกค่าท่อน้ำแค่นั้นเอง
ส่วนรถเก๋งที่ไปประกอบเครื่องเมื่อวานครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
บินอยู่
แต่ประเด็นว่าตังหายครับ ช่างเก่ง น่าจะประมาณ 3-4 พันนั่นแหละ แกบอกหายตั้งแต่เมื่อวานครับ ที่ไปซ่อมรถนะ แต่ไม่รู้หายตรงไหนครับ แกว่า เฮ้ย ทำการยกเครื่องแล้วเฮ้ยทำการยก ตั้งขาลอยแล้ว
ไม่เจอแล้วแหละ ไปลงแล้ว เดี๋ยวผม ดูรายการไอ้ต้นนี้ก่อน
แกกดตังมาแกว่าแกกดตังมาแล้วทีนี้
แล้วพี่ก็ปัดดูในเว็บ
มันน่าจะเหลือประมาณ 3,000 2-3,000ครับ
ปัดดูในเว็บเชื่อว่ามันราคาเท่าไหร่นะ36,000ใช่ไหม
ก็เลยไม่รู้ว่าไปร่วงอยู่ตรงไหนไปซ่อมรถเมื่อวาน
36,000 ก็มันเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ36,000โอนมา 30,000
อู้ยาง 225/50ขอบ 17ตัวนี้ไหม
ประมาณ 6,500ประมาณนั่นแหละเดี๋ยวผมส่งให้ดูก็ได้
ยางรถเก๋งครับ
ว่าอีกนานอ่ะอีกพักใหญ่อ่ะ เดี๋ยวผมกำลังมือเลอะรื้อเกียร์อยู่ กำลังรื้อเกียร์อยู่เดี๋ยวผมก็ต้องไปซื้อน้ำมันเกียร์กันนะเพราะผมก็ไม่ได้พกมาเลย ครับ ซื้อมา เอ๊ะวันนี้ก็ร้านเปิดไหม เอ้ยเปิด
วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวพี่ ประเสริฐเปิดครึ่งวันเปิดช่วงเช้าเนาะ
ต้องไปซื้อน้ำมันเกียร์มาก่อน
เปิดช่วงเช้าอ่ะ
น้ำมันเกียร์ครับก็ อะไรก็ได้ที่เป็นเกียร์5เกียร์เฟืองท้าย3 ลิตร3 ลิตร โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
บอกเขาเท่าแก่ซื้อมาแล้ว
เออแกไปข้างนอกนี่หว่า
ใช่ ใครเห็นตังค์พี่เก่งเอามาคืนด่วน <laughs> พี่ตังค์หายเดี๋ยวก็ถูกหวย
เฮ้ยสงสัยเมื่อคืนต้องเผลอสลบแน่เลยว่ะ
ทำไมพี่
ฮะ
สลบ
สงสัยไป แบบในคลิปอ่ะ
<laughs> บอกแล้วพี่รีบไล่พี่ติ้นกลับอ่ะ
นะ สลบ หายเลย
<laughs> พี่รีบไล่พี่ติ้นกลับอ่ะว่าพี่จะนัดเด็กมาเรียบร้อย ตังค์หายเลย
เด็กล้วง
เจอเด็กหลวง
ล้วงว่ะ
เบิ้ลหรือเปล่าพี่เบิ้ลหรือเปล่ามันเลย
อืม
จำไม่ได้มันหลายครั้ง
<laughs> จำไม่ได้หลาย
มันคงไม่ได้เรียกเบิ้ลแล้วมันเกินเบิ้ลแล้วมันหลายครั้ง
หลายครั้งเกิน
คุยกันในครั้งเดียว
ใช่ คุยกันครั้งเดียวแต่มันหลายครั้ง อู้เจ้าถิ่นไหม อือ
หมาก็หมาแล้วว่าหมากัดคนวะร้องกรีดกรีด
อู้เจ้าถิ่นห้ามข้ามถิ่นกันไง
เป็นเมื่อก่อนไม่เหลือ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ทุกวันเนี่ยหมาวิ่งตัดหน้ารถอะสนหมาตายผิดกฎหมาย <laughs> มีที่ไหน
บอยอะ
เห็นไหมผมเห็นดูในข่าวว่าที่รถคว่ำอ่ะ รถ เฮ้ยหมาตัดหน้า รถปิกอัพหักหลบตกข้างทางรถพังหมดเลย
อ๋อ
หักหลบหมา
อันนี้ก็มี
ผมสงสารหมาพี่ผม
ไอ้คันนี้นะก็มีอีกนี่ไอ้ข่าวอ่ะรถเก๋งหมาตัดหน้ารถเก๋งเบรกไอ้คันข้างหลังมาหักหลบลงข้างทางเหมือนกัน
เออ
แล้วรถเก๋งมันก็ไปเฉยเลย
<laughs>
เออ แล้วหมาก็เดินขึ้นมาจากถนนข้าอะไรเดินข้ามแบบเข้าบ้านสบายใจ
สบายใจ
<laughs> ลงข้างทางไปแล้ว ก็เป็นจริงนะ แต่ธรรมชาติของคน
ใช่ครับ
แต่เบรกก็ต้องแต่อย่างเราขับรถหลายปีเราแบบพอเบรกแล้วมันคือจะเบรกมันต้องดูกระจกหลังก่อน
ใช่ว่ารถตามหลังไม่ตามเนาะ
ถ้ากระทันหันแค่นั้นไม่มีเบรกแล้วปล่อยแล้ว
ผมไม่มีใช่ เนี่ยกันชนข้างหน้าผมเนี่ยดูอะ
เผื่อไม่แน่เว้ย ได้บุญไงเผื่อมันได้เกิดไปเป็นมนุษย์
ใช่
นะ
ดูนะข้างหน้าผมอะกันชนผมแตกย้อนหมานี่แหละ รถข้างหลังก็จี้ตูดหมาเนาะ
สวัสดีครับ ไปไหนอ่ะ ไปเรียนเหรอ
รถ รถข้างหลังก็จี้ตูดหมาผมไม่เบรกแล้ว
ครับหืม
กันชนหน้าผมตอนคืนตี 3เนาะมาตลาดนะป่ายางหมานวิ่งเลาะข้างมาอย่างเงี้ยเนี่ย ลู่ๆๆๆรถก็ตามตูดมาอีกสักพักมาปุ๊บใครไม่เบรกแล้วเบรกแล้วตับ
เนี่ย
รู้
ไอ้ต้องใส่โช้คเลย
รู้แต่วันนั้นเด้งดีจังเลยพี่
อืม
คืนนั้นน่ะ
เนี่ยต้องใส่โช้คเนี่ยต่อหูมาแล้วก็ตั้งโช้ค
ยึดไว้อ่ะ
เปลี่ยนโช้คหน้าแล้วก็ใส่โช้คหลัง
ให้มันดึงอ่ะพี่
เอาโช้คมอไซค์ใส่ก็ไม่อยู่หรอก
ใช่ไหม
หัวเก๋งหนัก มันจะเป็นโช้คของมันนะโอ้ยหนืด กดไม่ลงอ่ะแต่เวลาอยู่ในหัวเก๋งนี่เด้งดีจัง
โอ้หน้าอยู่บุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยวันนั้นบรรทุก200ไปอ่ะ
หาเสือ อยากนอนแล้วง่วง
เห็นเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนโช้คหน้ามั้ง
ก็ดูในเนี่ยมีอยู่ใน
ใช่ไหม
ร้านขายมีอยู่ หรือว่าเทียบเอาก็ได้โช้คหัวเก๋งต้องเป็นโช้คหัวใหญ่ไงถ้าเป็นพวกหัวเล็ก
ครับ
มันดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้ <coughs>
เอ็งนี่ซุกไปทั่วเลยว่ะแมวนี่
ฮะ โอ้ยตัวเนี้ยไปรั่วแหละ เดี๋ยว
เข้าไปอยู่ในรถลงมาเหยียบหัวอีก
มาเฟียชื่อมาเฟีย
มาเฟียมาเฟียจริง
ชื่อมาเฟีย
นี่ นี่
ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ